จะมาทำ24 ชั่วโมงใน Blox Fruits เริ่มต้นมา ผมก็เจอคนคนหนึ่งชื่อว่าก๊อต ซึ่งเขามาจากโลกใหม่ แล้วผมจะต้องไปโลกใหม่ให้ได้เลย ตัดมาอย่างนี้ มีคนเอาผลมาวางไว้ตรงนี้ แล้วผมจะรออะไรล่ะ ผมก็ต้องกินสิ จากนั้นผมก็เจอชายเสื้อแดงๆคนหนึ่ง ผมก็เลยเดินเข้าไปคุยกับเขา เขาบอกช่วยจัดการ bandit ห้าตัวให้ฉันหน่อย จากนั้นปุ๊บผมก็บอกว่าได้เลยเดี๋ยวฉันไปจัดการให้ ผมก็ต่อยต่อยต่อยกันมันไปเฮ้ยผมมีวิชา ผมก็ใช้วิชาที่ผมฝึกมาเป็นปีผมก็อัดไปอย่างนี้ ผมก็ใช้วิชาแขนยืด แล้วผมก็เจอใครก็ไม่รู้มาลาดผม ซึ่งมันลาดผมมากผมก็ต่อยต่อยผมจะสู้มัน bandit level 5แต่ผมเลเวล 1ผมก็ฟาร์มไปเรื่อยๆ ไม่อะไร ผมก็ฟาร์มไป วันนี้ผมได้เป็นบาร์กี้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ผมก็อัดก็จากนั้นผมก็ใช้วิชาหมัดที่ผมฝึกมา ผมก็ไปต่อยกับมันต่อย่าย่าใครจะเก่งกันล่ะ มาสิ อย่า bandit แล้วก็บอกเจ้าเก่งมาก เจ้าสามารถจัดการข้าได้ห้าตัวไหม เพื่อนข้าโหดนะเขาบอกก็มาเถอะข้าไม่กลัว จากนั้นเวลผมก็ up ขึ้นไปเรื่อยๆเวลผมก็ up มึงยังไม่จบอีกเนาะ เดี๋ยวผมก็ต่อยต่อต่อยต่อต่อยต่อ ต่อยไปเรื่อยๆ เดี๋ยวผมก็เหลืออีกตัวเดียวภารกิจผมก็จะเสร็จสิ้น จากนั้นผมก็ตีมันไปเรื่อยๆตีไปเรื่อยๆ แล้วผมก็ต่อย skill ไม่โดน แล้วผมก็ได้ทำการแพ้มันไปที่เรียบร้อย แต่ผมเป็นคนที่ไม่ยอมแพ้อะไรง่ายๆ ผมก็เลยเดินมาต่อ จากนั้นผมก็ใช้วิชาแขนยืดย่าผมก็อัดไว้เข้าไป จากนั้นเวลผมก็ up ผมก็ต้อง up stat ไปสิ จะรออะไรล่ะ ผมก็ up stat เข้าไป ผล ผมเก็บ stat ไป up ดาบอีกทีหนึ่ง ไม่ต้อง up หรอกแล้วผม up ดาบสักหนึ่งแล้วกัน นั้นผมก็ฟาร์มต่อไปฟาร์มต่อไปเรื่อยๆฟาร์มต่อไปเรื่อยๆ เจ้าโจรใจบาปต้องเจอฉัน ผมก็ได้เข้าไปใส่เดี่ยวมันอย่างบ้าคลั่ง ผมก็เลยคุยกับคนนี้ ผมบอกว่าเขาให้ผมไปทำภารกิจตีนี้ห้าตัวปุ๊บจากนั้นผมก็ทำการตี ตี ตี ผมไม่กลัวมันหรอกแน่จริงก็เข้ามา มา ผมใช้วิชาแขนยืดที่บาร์กี้เคยสอนผมไว้ ผมก็เลยต่อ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 ยวิชานี้ผมฝึกมวยยาแล้วผมไม่ใช้วิชาแขนยืด แล้วมันก็ไม่โดน อย่างนั้นผมก็ฟาร์มไปเรื่อยๆฟาร์มไปเรื่อยๆ ฟาร์มไปเรื่อยๆแล้วตอนนี้ผมก็ต่อยต่อยต่อยแต่มันเน็ตผมก็เกิดอาการ lag หน่อยแล้วผมก็ตีมันไปเรื่อยตีกับมันตอนนี้เวลผมก็เพิ่มแล้ว ก็เข้าไปใส่กับมันผมไม่ยอมแพ้ผมจะตีให้ครบ5ตัวให้ได้ เป็นโจรใจบาปงั้นเหรอผมก็จะตีมันอย่า แล้วผมก็ตีมันตีมัน bandit เป็นคำสั่งจากโจรสลัด ซึ่งถ้าผมไม่ทำผมอาจจะโดนประหาร ผมก็เลยต้องทำ แล้วก็มีเสียงลุงคนหนึ่งเรียกผม แล้วอย่างนี้เขาก็เรียกผมมาแล้วเขาก็จะหลอกขายคาตานะผมผมก็ จากผมเป็นผู้เล่นใหม่ผมก็เลยต้องซื้อคาตานะมาอันนึงแล้วผมก็ซื้อมา แล้วผมก็อัพค่าดาบนะ แล้วเน็ตผมก็เกิดอาการ ping นะผมก็ทำการ เน็ต ping ผมก็ทำการฟันมันฟันมันผมไม่ยอมแพ้ อย่า จากนั้นผมก็ทำการสู้กับมัน แล้วผมก็สามารถใช้คาตานะเฉือนมันตายได้หนึ่ง จากนั้นผมก็ฟาร์มต่อไปเรื่อยๆ แล้วตอนนี้ผมก็ฟาร์มต่อไปเรื่อยๆฟาร์มต่อไปเรื่อยๆผมก็เลยต้องจำใจมาฟาร์มต่อ เพราะผมยังเวลไม่ถึงอันนั้น ผมก็ตีมันไปเรื่อยๆตีมันไปเรื่อยๆ ผมตี อะไรผมจะเวล10ผมร้อยผมเวล10เพื่อผมจะได้ไปเกาะแรกครับ ไม่ใช่เพื่อผมจะได้ไปเกาะที่2เดี๋ยวเราจะ ตัดไปตอนผมเวล10เลยกัน ตัดมาตอนนี้ผมก็ได้เวล10เป็นที่เรียบร้อยผมก็เลยไปเจอลุงคนหนึ่งที่ใส่หน้ากาก ไม่รู้เขากลัวโควิดป่ะนะ เขาได้คุยกับผมแต่เน็ตผมแม่งปิง เขาบอกว่าเรือ จะซื้อเรือเหรอ แต่เรือที่เขาขายผมมันแพงมาก ผมก็เลยต้องซื้อเรือไม้ไปก่อน ผมน่าจะเป็นราชาโจรสลัดได้เลยทำไมมันนั่งไม่ได้วะเนี่ย แล้วผมเน็ตก็ปิง แล้วผมก็ทำการนั่งไปเกาะ อะไรสักอย่างที่มันมีต้นไม้เยอะๆ ซึ่งผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ ก็ไปฟาร์มโชคดีด้วยนะที่เริ่มต้นมามีคนมาวางผลบาร์กี้ไว้ตรงนี้ ซึ่งผมก็นั่งเรือเบื่อหน่ายน่าเบื่อหน่ายซะเหลือเกิน ตัดมาที่ตอนนี้ผมก็ได้ถึงเกาะลิงเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับผมก็เจอคนคนหนึ่งที่ใส่เสื้อสูทเขามาใช้ผลควันใส่ผมเขาจะต่อยผมเฮ้ยจะเอาไงนักหนาเนี่ย ผมก็เลยเข้าไปรับ quest แต่ ผม stamina น้อยผมก็เลย dash ได้น้อยมาก ซึ่งมันก็มีคนฟาร์มนี้อยู่ด้วย ซึ่งตอนนี้ผมก็ได้มาถึงเกาะลิงแล้ว แล้วตอนนี้ผมก็ได้ไป ผมจะทำการใส่เดี่ยวกับลิง อ๋อ กูลืมกดวิ่ง ตอนนี้ผมก็เปิดก่อนได้เปรียบ ผมก็ใส่เข้าไปเรื่อยๆ ผมก็ฟันมัน ซึ่งมันอึดมาก โอ้ ตอนนี้ผมก็เจ็บ ผมก็กำลังไปตีมอนที่นั่น แล้วเขามาใส่อะไรกันตรงนี้เนี่ย โอ้ คนโลกเก่านี่มันห้าวจริงเลย ซึ่งผมก็เดินไปเดินมา ผมก็ไม่เจอมอนให้ตี ซึ่งตอนนี้ผมก็เจอมอนเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แล้วผมจะรอหลอยเขา ก็ตีมอนตายเลย ตอนนี้ stamina ผมน้อยมาก ผมจะทำการฟาร์มต่อ ซึ่งตอนนี้มอนลิงมันก็ตีผมเจ็บมาก ก็เลยตีมัน สู้กับมัน ผมไม่ยอม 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 นี่ตายแล้ว ซึ่งผมที่ทนกับ stamina ที่น้อยมากไม่ไหว ผมก็เลยต้องอัพรัวๆ ตอนนี้ผมก็รอมอนลิงเกิด ใช่แล้ว มอนลิงก็เกิดออกมา นี่อะไรอะ มีแต่ฝรั่งนะเซิร์ฟนี้ มันพิมพ์อะไรออกมา ตอนนี้ผมก็ตีกับลิง ผมจะไม่ให้มันกัดผมได้ เพราะกัดแล้วเป็นเชื้อโรค ซึ่งใครที่อยากให้ผมทำต่อคอมเมนต์ไว้ที่ใต้ล่างเลย ซึ่งผมจะตีมันไปเรื่อยๆ ตีไปเรื่อยๆ นี่ผมก็ตีไป เรียบร้อย ตอนนี้ผมก็ได้ตีมันไปที่เรียบร้อย ตายเลย จากนั้นผมก็มองหามอนลิง ผมตีมันยากมากท่านผู้ชม จากนั้นผมก็ได้ฟาร์มไปเรื่อยๆ ฟาร์มไปเรื่อยๆ นะ เสียงผมอาจจะเมาหน่อย อ้าว กูลืม set spawn หายแล้วผมตีมันไม่โดน เดี๋ยวผมอัดมันร่วงได้ ผมที่ทนความเบื่อหน่ายไม่ไหวผมก็ต้องอัพ stamina เยอะๆ ซึ่งผมจะเสร็จ quest ดึงแล้ว น่าจะได้ EP ที่โคตรเยอะเลย อะไรครับ เฮ้ยมึงอย่าลัดกูดิ เฮ้ย แม่งผมก็เจอคนไอ้แก่นี่มันยิ้มให้ผมแม่งก็ลัดผมเดี๋ยวกูเอารหัสหลักแม่งมาตบเลยฮ่า มันเก่งอย่าลัดคนเลย ตอนนี้ผมก็ขึ้น แล้วเน็ตแม่งก็ปิง เหี้ยเอ้ย กูกลับมาเกิดที่อันนี้ เดี๋ยวสำหรับวันนี้ไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย แม่งไอ้พวกนี้เดี๋ยวผมเอารหัสหลักมาตบมันให้ไม่ต้องหัวร้อนเดี๋ยวแม่งเจอผม แต่วันนี้ไปแล้วนะครับ ใครที่อยากมีให้ EP 2 กดไลค์คลิปนี้ให้ถึง 5 ไลค์แล้วผมจะมาทำต่อให้ บ๊ายบาย